ได้ take แรกใช่ปะ take สองหนูจะน้ำตาแห้งแล้ว take สามคือไม่ไหลแล้วไม่ได้แล้วปวดตาแล้ว
เออเออ เออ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  เออเออ
แต่พ่อคือสี่ take ก็ยังไหลช่ำ
เธอก็ดูตัวเขาสิเขาเก็บน้ำได้เยอะ
คนไม่ใช่ ไม่ใช่อุด
หนูงงมากหนูก็เลยบอกตัวเองว่าเธอต้องหยุดไปพูดกับเขาซะ สารแหน่มากวันนั้นอะไปเดินจับมือเขาเราต้องเชื่อ
เสีย self เลยเสีย self เลย
เออเราต้องเชื่อก่อนค่ะว่าเราคือพ่อลูกกันสารแหน่สุด เพราะหนูรู้สึกว่าหนูสารแหน่จริง
อุ๊ย ขอบคุณหัวใจนะจ๊ะ
หนูรู้สึกว่า
ไม่ไม่ไม่
ไปบอกเขาทำไม
ก็
คือ
ก็ที่ได้เพราะว่าเบสบอกนั่นแหละ
อ่าเห็นไหม
พ่อลูกกัน
เห็นไหม เออเพราะน้อง
ก็รักลูกจริงไง
ได้หนูไปจับมือเราต้องเชื่อก่อนนะว่าเราคือพ่อลูกกันพ่อเรามองตาหนูเยอะนี่ไปบอกเขาแบบนี้แม่
ไปสอนเขา
มันรู้สึกอะ
ไปสอนเขา โอ้ยอ๋อละครจบไปแล้วนะคะเรื่องนางฟ้ากรรมกรค่ะแต่ดูย้อนหลังได้ที่ ทู ไอ ดี แล้วก็แอป วัน ดี ค่ะทุกคน เออ
ใช่
พี่พลไม่ได้ดูถนนแล้วดูค่ะแต่เผอิญรถติดจ้ะน้องบีมจ๋า
หนูรอพ่อเปิดรอเลย
ไอ้
เออ
ไกลไหมพ่อ after you อะ
ชอบมากขอบคุณ ค่ะ
เอาไปอยู่เก้านาทีครับ
แล้วพ่อกินกับหนูไหม
กินได้
no ไม่มีกินได้ต้องกินเลย ไม่งั้นหนูอ้วนคนเดียว
โอเค
โอเค
เธอเธอเธอเปิดกล่องฟ้านะมาสิ กล่องฟ้าตรงนั้นอะไรอ่ะ
ไหนวะ
ดูสิดูสิ
พระ
หุยพ่อไปได้พระอะไรมาหุยได้แหวนด้วย ทุกคน
ฮะ
คือ
เราก็ลื้อของเขาเนาะ
ทุกวันนี้เอาจริงๆนะเวลาเจอพี่พลนะ ขอบคุณใจส้มนะจ๊ะ คือ เซียนพาค่ะ
อะไร
ไม่พี่พลเหมือนคนขายลอตเตอรี่ในไทยแลนด์ มีทุกเลขเลยอะ
ทำไมทำไม อยากได้เลขไหนขอให้บอก
ยิ่งกว่าพ่อหนูอีก แต่หนูไม่เอาพ่อหนูมายุ่งกับพี่พลพลเพราะว่าดวงพ่อหนูเนี่ยคือดวงไม่ถูก ดวงพี่พลพลอะคือดวงถูก
อ่ะฮะ
ถ้ามันมาเจอกันอะไม่รู้ว่าดวงใครมันแน่นกว่ากัน
โอเค
บางทีพี่พลพลอาจจะไม่ถูกตามพ่อหนูหนูก็เลยแบบอืมให้พี่พลพลเขาเลย
ก็ล่าสุดไปเจอพ่อหนูที่เลยมา สองวันนี้ไม่ถูกหวยเลย
อุ๊ย
อ้าว
แสดงได้ดวงพ่อหนูไปเลยเห็นปะรัศมีพ่อหนูมันเผยแพร่ไป
โอ้ยแล้วพ่อไม่เคยคิดจะเลิกเล่นหรอ
ฮะ
ไม่ใช่หมายถึงพ่อเบสอ่ะ
อ๋อ
พี่พลพลยังซื้ออยู่เลยแล้วพ่อหนูจะเลิกซื้อ
ก็พี่พลพลเขาถูก
อ๋อพ่อหนูคือสู้ชีวิตเหมือนลูกสาวไงเหมือนลูกสาวตามหาความรักอะแล้วพ่อหนูตามหาหวยอะแม่
ปล่อยให้เขามีความฝันไปตาม
ใช่มันคือการสู้ชีวิตเหมือนกัน ลูกอะตามหาผู้ชายดีๆพ่อก็ตามหาเลขที่มันถูกต้องเหมือนกัน
เจอยัง
ยังทั้งคู่ หนูเลยกับพ่อเลยอยู่แบบนี้
อืม
จริงพ่อลูกสุดๆ
โอ้ย เหนื่อยไม่ใช่โครงการนี้พ่อพ่อต้องทะลุ ทะลุออกเส้นนั้นน่ะเส้นอะไรพหลโยธินเส้นอะไรนะ พ่อต้องตรงทะลุไปเส้นนู้นก่อน
นี่อยู่นี่ใกล้
พ่อเปิดแมปปะเนี่ย
มีหรอ
ๆนี่
พ่อเปิดแมปอยู่
ไม่ใช่พ่อนู้นมันต้องตรงออกไปตรงพุ่น
ตรงไปก็ได้เลี้ยวซ้ายก็ได้ไงไปเจอ
ฮะ
พ่อเชื่อแมปเถอะไม่ต้องเชื่อใคร
ไม่ไรไปเถอะ
อุ้ย
พ่อไม่ต้องฟังใครพ่อเชื่อแมปแค่นั้นแหละ
โอ้ย
ไม่ไรไปเถอะ
ลูกสาวเซียนบาส
<laughs> ตำนาน
แล้วพ่ออยู่ขอนแก่นตลอดเลยเหรอตอนเนี้ย
เนี่ยเดี๋ยวก็กลับมาแล้ว
อ๋อ กลับมาทำไมอ่ะ
ไม่รู้เขาอยากกลับเขาก็กลับ แต่เขาไม่อยากกลับเขาก็ไม่กลับ
เรารู้อะไรกันล่วงหน้าปะ
รู้อันนี้รู้เขาบอกเขาจะกลับมาวันจันทร์
อ๋อเขาจะรายงานเราตลอดเหรอ
ไม่บังเอิญเขาขอตังค์เลยถามว่ากลับมา กลับมาวันไหนอะอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันไม่ได้รายงานแต่มันมีเหตุที่ต้องได้คุยกันเลยอ้าวแล้วพ่อกลับมาวันไหน
อ่าถามไทย
ใช
แต่จะบ่อกเลยนะทุกคนคือเบสนี่คือลูกยอดกตัญญูนะคืองานวันแม่กับงานวันพ่อปีเนี้ยถ้ามีโล่ลูกกตัญญูต้องให้เบสคำสิงนะทั้งวันแม่และวันพ่อนี่พูดจริงๆ จริงเธอเป็น
จริงเหรอ
mindset ที่ดีมากในการที่แบบว่า เอ่ออภิบาลพ่ออะ
อภิบาลแปลว่าอะไร
ดูแลเนอะใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับ
ดูแลแบบ
อธิบาลอภิบาลกับอนุบาลเลย
ดูแลแบบเหมือนประคบประหงมในรอบด้านนะเธอเข้าใจฉันป่ะ คือเธอดูแบบเธอดูแลพ่อรอบด้านไม่คำว่าดูแลมันแค่ดูแลเว้ยแต่สิ่งที่
ไม่แม่ก็ใช้คำว่าดูแล แต่อภิบาลมันลึกกว่านั้นเหรอ
ใช่แต่สิ่งที่เบสทำมันคือแบบว่า มันคือบูรณาการของการดูแลพ่อเธอเข้าใจปะ
นี่ไงแล้วพีอ่ะต้องคู่ควรกับหนูละ
โหเธอรอลูกฉันไหวไหมล่ะลูกฉันเจ็ดขวบ
พูหนูห่างกับหนูห่างกับแล้วพีกี่ปีเนี่ย
ลูกแม่เจ็ดอ่ะยังไม่เจ็ดด้วยหกขวบ
แม่ไม่เคยเห็นนะสิบปีเขายังรักกันได้เลย มันระวังลูกแม่ไว้นะ
ได้แม่
หนูก็โสดมายาวนานแล้วหนูจะโสดอีกต่อไปเนี่ยมันก็ไม่ยากนะรอแล้วพี่อ่ะ
โหรอแล้วพี่เลยเหรอ
energy มันได้สุดแล้วพี่เนี่ย
กว่าแล้วพี่จะยี่สิบเอาสิบแปดแล้วกัน สิบแปดอีกกี่ปี
แล้วทีตอนนี้ตอนแล้วทีตอนนี้ได้
หกขวบ
หกขวบ
เด็กมาก
ตายแล้วมึง
เด็กเกิน
วันแต่งต้องไปโกกผม
หนูจะทำให้ผมหนูดำอย่างนี้ตลอดคอยดู
เกลียดอ่ะพี่พระพลบอกว่าวันแต่งต้องไปโกงผม
ไม่แต่หนูเคยถามพี่นุ้ยว่าอย่างหนูอ่ะเป็นลูกสะใภ้ได้ไหมพี่นุ้ยบอกว่าได้นะ
เพราะว่า
อ๋อ
เห็นปะ
เป็นคนที่ขยันทำงาน mindset ดี
เห็นไหม
ไม่มีแบบว่า แบบตื้นลึกเข้าใจป่ะทุกคน
หนูว่าเป็นเหมือนแม่เลยที่แม่มาเที่ยวตอนแก่เพราะอะไรเพราะตอนวัยรุ่นแม่ไม่เที่ยว
ไม่เที่ยวเลย
แม่ทำงานกับบ้านทำงานกับบ้านมีลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกหนูไม่แบบแม่เลยหนูไม่เคยเที่ยวหนูมาเที่ยวนี่คือมากับแม่
ใช่ใช่ใช่ อ่า
แต่ถ้าไปกับพี่ตั้มอ่ะหนูยังบอกเลยว่าหนูไม่เคยไปเลยนะ
มินิมินิ
อุ้ยแต่แต่ก่อนแต่ก่อนแต่
ชื่อ มินิมินิ
แต่ก่อนก็ไม่เที่ยวนะต่อให้ไปกับใครก็ไม่เที่ยวนะก็กลับบ้านอยู่ดีนะแม่
กับแก๊งแบบ
ไม่ไป
ในกองถ่ายก็ไม่ไป
ก็ไม่ไปก็คือทำงานกับบ้านทำงานกับบ้านทำงานกับบ้านอย่างนี้เลยอะ
วิ
เพิ่งมาเที่ยวเรื่องนี้เหรอ
คิดดูดิเพิ่งมาเที่ยวตอนสี่สิบสองจริงทุกคน
จริงเหรอแม่แม่ไม่ออก
อ่ะสาบานไม่ไปเที่ยวไม่ไปเลย
แค่ร้านข้าวก็ไม่ไป
ไม่ไม่ไปแบบเอาไม่ไปค่ะกลับเนี้ย
อุ้ย
อันนี้มาเที่ยวอันนี้มาเที่ยว
เออ
จริงเหรอ
ตอนสี่สิบเก้านี่
พี่ละสาหนักกว่าสี่สิบเก้าจ้ะ
คือพี่รักษาก็ไม่ออกเหมือนกัน
ไม่ออก
ไม่แต่หนูค้นพบแล้วว่าหนูต้องออกค่ะเพราะว่าหนูไม่มีใครเลยอยู่บ้านมีแต่ซีรีส์เกาหลีคือเบสต้องไปเจอคนบ้างค่ะ
ใช่เบสต้องไปเจอคนบ้างใช่
ถ้าจะอยู่ อยู่กับพระเอกเกาหลีทุกวันไม่ได้
ไม่ได้
จะเข้าไปในทีวีก็ไม่ได้
เออ
ใช่หนูก็เลยต้องออก
แม่ถือกล้องนิ่งๆเลยค่ะคุณพักหนูก็พยายามจะถือกล้องนะแต่หนูอ่านอย่างนี้ละกันอ่ะ
นั่งรถอยู่
โอเค จะไปอยู่กับกระจกรถมันก็สั่นอยู่ดีอ่ะคุณพักทำไงเดีย โอเค โอเคใช่แม่ complete ทุกอย่างแล้วไงแม่ก็เลยแบบว่า ไปได้เพราะว่าตอนลูกเราเด็กๆเนี่ยเรา groom เขาแล้วด้วยความที่แบบ ทุกอย่างที่มีของเราเราแบบว่าให้เขาแบบสุดๆอย่างเงี้ย
แต่ลูกน่ารักจริง ลูกแม่ควรเจอหนูสักคอนเทนต์หนูบอกเลย
ไปสิรถละผู้ละพีหกขวบ
โคตรตึงอะ ลูกแม่โคตรตึง
รถละผู้หกขวบ
ลูกแม่ต้องเจอหนูอะ
ใช่
เดี๋ยวหนูพาเปิดประทุนว่อนกรุงเทพปะล่ะ
ดีมาก ใช่ไหมคุณนิดเราต้องไปใช้ชีวิตวัยรุ่นละแม้ว่าเราจะเป็นวัยค่อนไปจะกลางคน เดี๋ยวนะคะไม่ได้สี่สิบเก้าค่ะพี่หนูไม่ได้สี่สิบเก้าพี่ละสาภรรยาพี่คนค่ะ
<laughs> จริงเหรอพี่สาวเพิ่งออกปีนี้เหรอคะ
ปกติไม่ค่อยได้ไปไหนนะ
อ๋อแล้วทำไมถึงยอมออกมากับพี่นุ้ยอะคะ
เออ
ก็มากับผัวเนี่ย
มากับผัว
อ๋อ
พี่พลไง
อ๋อคือถ้าคือถ้าไม่ออกกับพี่พลพลก็ไม่ออก
สาธุ
ปกติถ้าคอนเสิร์ตก็ไม่ค่อยได้ไปกับพี่เขา
แต่ต่อไปเนี้ยเดี๋ยวเราจะชวนพี่สาออกเองแล้วนะไม่ต้องมีพี่พลพลก็ได้
ใช่หนูมีเบอร์เขาแล้วเมื่อกี้หนูขอละ
<laughs> เราเริ่มด้วยการดูหนังเรื่องอะไรนะ
แม่จะดูเรื่องอะไร
มานาแมนกับอยากดูวิมานหนามมากเลยทุกคนวันก่อนไปเจอเจฟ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 น้องเจฟไงเจฟซาเตอร์
อืม
คือเดิมอ่ะแม่เคยไปถ่ายรายการกับเจฟซาเตอร์แล้วเสร็จตีสามเธอ คือจะบอกว่า เจฟน่ารักมาก
ใช่
เป็นคนที่แบบ น่ารักมากแบบใจใจหล่อมาก
อืม
แล้วก็แบบ คือเป็นคนละเอียดนะเขาเป็นคนละเอียดมากเลยนะ
อืม ใส่ใจคนอื่น
ใส่ใจคนอื่นอันนี้คือต้องยอมรับน้องเจฟอย่างนี้เลย
ใช่คนแบบนี้น่ารัก
ใช่พออยู่ด้วยกันถึงตีสามแล้วทั้งเรื่อง
ไปไปดูหนังเลยนัด
วิมานหนาม
หนูว่างหมดอะเอาจริงๆนะ คือแม่จะนัดดูมิดไนท์หนูยังว่างอะ
เอาอีกแล้ว คืออะไรรู้ป่ะ มันหนักสุดคืออะไรรู้ป่ะทุกคนหนักสุดคือการที่เราเริ่มต้นในการกินจิ้มจุ่มอ่ะทุกคนแล้วเราจะไปจบที่วัดที่วัดอ่ะทุกคน เพราะว่าลูกบอกว่าพาไปไหว้ ขอคู่หน่อยอย่างเงี้ยทุกคน
เออ
ตอนนี้เรากำลังจะไปกินบิงซูนะคะทุกคน
อุ้ยแต่ถ้าหนูมีคู่หนูคงคิดถึง feeling นี้เนาะเพราะว่าหนูก็เป็นคนที่แบบมีแฟนไม่ค่อยออก
เธอจะติดใช่ไหม
ใช่เป็นคนติดแฟน หนูคงคิด
เธออย่ามีเลย
คงคิดถึง moment นี้เนาะ
อุ๊ย ขอเบสเจฟได้ปะ
อะไรอะ
รถผู้ปะ
รถรับผู้
รถละผู้ปะ อุ๊ยแต่น้องเจฟคิวเยอะเหมือนกันเนาะ
ได้สิเดี๋ยวให้พี่นุ้ยไปติดต่อให้หมดเลยอยากได้ใครอะ
เอางี้เธอทำรายการแม่สื่อให้ฉันเลยจ้ะ แม่สื่อแม่ชักโอเคไหม
จิก แล้วพี่นุ้ยก็เป็นแม่สื่อ
ใช่แล้วเดี๋ยวฉันไปจิกผู้มาให้เธอ
เออเฮ้ย
เฮ้ย
แม่ดีนะแต่หนูอยากได้ผู้แบบพี่ปอนนะแม่ feel แบบดูแลดีแบบนั้นอะ
ตอนนั้นแม่ก็หันซ้ายหันขวาหันขวาหันซ้ายไม่มีใครก็รวบมาเหมือนกันแหละเว้ย เป็นเพื่อนกันนะนั่นน่ะ แต่คิดดูดิเพื่อนเพื่อนไปยังไงมาละไกลแล้วทำให้เพื่อนทั้งกลุ่มแม่งอึ้งแบบฮะเงี้ย
เออ จริงเหรอเพื่อน
ก็คือเพื่อนเลยก็คือเพื่อนจุดเริ่มต้นก็คือเพื่อนเลยแล้ววันใดวันหนึ่งเอ้า
เพื่อนที่ไป hang out ด้วยกันอย่างนี้
ใช่
ก็เป็นกลุ่มกลุ่มใหญ่ๆ
เป็นกลุ่มใหญ่ๆเพื่อน
อ่า แม้แล้วในใจแบบ first impression มันคิดไหมมันแบบว่า
ไม่มีเลย
จริงเหรอก็คือ feel เพื่อนเลยเหรอ
บ้าฉันก็ชอบคนหล่อเหมือนแกนั่นแหละ แล้วฉันก็เลยบอกแกไงว่า
ตายแล
แต่ปอน้หล่อนะ
ว
ใช่แต่ตอนนั้นปอนหล่อมากปอนจะเป็นแนวแบบน่ารัก
ปอนหล่อปอนหล่อเลย
อ่า
ปอนจะเป็นแนวน่ารักแต่ว่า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  แต่ว่าส่วนอื่นที่แม่ชอบกว่านั้นคือแม่เป็นคนชอบผู้ชายอบอุ่น แล้วนางอ่ะก็คือแบบตอนตั้งแต่เป็นเพื่อนใช่ป่ะนางก็คือไปเดินช้อปปิ้งด้วยแล้วนางไม่บ่นเว้ย
อ่า
นางเป็นผู้ชายที่ไม่บ่นเว้ย แล้ว
ครั้งแรกเปล่าครั้งแรกผู้ชายก็ไม่บ่น
โน แล้วตอนนั้นคือเป็นเพื่อนกันแล้วนางก็แบบเฮ้ยฉันก็แบบเฮ้ยแกไม่บ่นเลยว่ะแล้วมีอีกอันมีอีกช็อตนึงก็คือว่าฉันเป็นคนกินหมูฉันฉันไม่กินเนื้อวัวใช่ไหม
ใช่
แล้วไปกินปิ้งย่างกันแล้วนางอ่ะปิ้งหมูให้ฉันเว้ยแบบสลับด้านตะเกียบไม่ปนกันเธอ
อ่าให้เราไม่กินแบบปนกับของเขา
อ่า ฉันไม่กินเนื้ออยู่แล้วไงเขาก็เลยแบบว่าใส่ใจเธอ
ประทับใจเลย
ประทับใจเลยแต่ก็ไม่ได้ว่าจะคิดว่าเอามันมาเป็นสามี
อืม
แค่ว่าเฮ้ยเพื่อนเราคนนี้มันดีจริงๆเลย แต่ว่าไปไงมาไงก็ไม่รู้
ใครจีบใครก่อน
เขาคิดว่าแม่จีบเขาก่อน เพราะว่าประคำ มีสมัยหนึ่งที่เราพ่อตรงไปอีกนิดนึงนู่นนู่นตรงนู้นเอาเวนิว สมัยหนึ่งจะมีอันนี้ใช่ไหมประคำอ่ะ
ประคำแปลว่าอะไรอ่ะ
พี่พลพี่พลเขาเรียกอะไรนะประคำประคำหินน่ะหินทิเบตใช่ป่ะ
ครับ
ที่จะมียุคหนึ่งอ่ะที่เป็นประคำหินทิเบต
ทำไมอ่ะ
แม่ก็ได้มาจากครูบาบุญชุ่ม
อ่าฮะ
แม่ก็คือแบบว่าอ่ะ ใส่ใส่ติดตัวตลอดเลยแล้วใส่ติดตัวตลอดอ่ะยางมันยืดเอ็นมันยืดใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วแม่ก็ยืดยืดมาถึงหัวไหล่แม่แล้วแล้วแม่ก็คิดว่าหัวไหล่แม่นี่น่าจะเข้ากับเท่าข้อมือใคร ก็หันไปเจอปอนเฮ้ยข้อมือปอนน่าจะได้เว้ยอ่ะใช่ใช่ทิเบตใช่หินทิเบตใช่ ปุ๊บ แล้วก็ด้วยความที่เราคิดว่าถ้าเราเอาหินทิเบตจากครูบาบุญชุ่มอ่ะเอามาไว้ในกระเป๋าตังค์เราอ่ะบางทีอ่ะเราแบบว่าใส่ผ้านุ่งผ้าอนามัยเดี๋ยวของเสื่อม
อ่า
เข้าใจป่ะของพระเจ้าแบบว่า
ไม่ไม่ดีอ่ะกันแล้วไง
เออไม่ดีเราก็ให้ไปอยู่ติดคนอื่นดีกว่าไหมก็ไปสวมข้อมือปอนแล้วพอดีเลย
เอ้ย
ไหล่เรากับข้อมือเขาพอดีเลย
พรหมลิขิตปะเนี่ยเหมือนสโนไวท์
แล้วพรหมลิขิตอะไรแล้วนางก็คิดว่าอะไรนางคิดว่าฉันชอบนาง นางก็เลยจีบฉัน
อ่า
ตลกปะ
หนูต้องไปวัดกำไรที่บ้านแล้ว
มีรูไหมจ๊ะ
ว่ามันใส่ข้อมือใครได้ไหม
รูนี้ได้ไหมลูก
ไม่แล้วคือ ฉันก็ไปบอกเขาว่าเธอ คืออันเนี้ยรู้ตอนไหนหรือเปล่ารู้ตอนที่ อัด วี ที อาร์ เพื่อพ่อปิดไฟก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวพ่อมองไม่เห็นเวลาถอย
ตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ
อัด วี ที อาร์ ตอนแต่งงานอะนะ
ตอนแต่งงานแล้วพรีเวดดิ้งแล้วเขาพูดฉันถึงรู้ว่าอ้าวเธอเธอไม่ได้รักฉันก่อนเหรอเธอคิดว่าฉันชอบเธอเหรอเธอถึงจีบฉัน
แล้วเขาพูด ก็รักกันทั้งคู่นั่นแหละแม่ก็มีใจแหละเพื่อนมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมต้องให้พี่
ข้างหน้ามีไหม
ไม่มี
ปอน อ่ะแล้วเพื่อนมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่เอาให้เพื่อนผู้หญิงก็ได้
ไม่มี
ใช่ปะล่ะ
เพื่อนผู้หญิงไม่ได้ไงมันเท่าไหร่เราแล้วไง
ก็ให้เฉยๆแม่บอกว่าแม่ฝากนี่เพราะว่าเอาไว้ในกระเป๋าแม่มันดูไม่เดี๋ยวจะไม่ดี
ใช่แม่จะให้ไปเลยแม่ให้เลยไง
อ่ะให้เลยก็ให้เพื่อนผู้หญิงก็ได้ไง แม่แม่ก็ชอบเขานั่นแหละ
ไม่ ไม่ได้ชอบ จริงๆถ้าชอบฉันก็ให้ช็อกโกแลตให้อะไรป่ะ
แม่แม่ไม่รู้จะฝากใครแล้วฝากเขาแม่ก็ชอบเขานั่นแหละ
นี่คุณกุ้งบอกว่าให้กำไรพระก็เป็นห่วงเขาแหละ
ใช่
ไม่ใช่
เป็นหนูหนูเอาให้โบ๊ทยังได้เลย
ก็ฉันไม่มีน้องชาย
เอาเอาให้แม่เอาให้ญาติ เอาให้เพื่อนผู้หญิง
แม่ฉันก็มีแล้วพ่อฉันก็ต้องมีแล้ว
เนี่ยแม่ก็ชอบเลยแหละมันก็คือผู้หญิงอะเนาะมันต้องเปรยไปก่อนเปรยโปรยไปก่อนให้ผู้ชายเห็นมันแบบเปิดทางไปก่อนอย่างเงี้ย
โอ๊ย ฉันไม่ได้ชอบเขาฉันแค่บอกเขาเขาเขาเป็นคนดีเฉยๆ
แม่เราเราเปิดทางเราเปิดทางเราเป็นคนเปิด
โอ้ย
แต่นั่นแหละคือสิ่งที่ดีแล้วค่ะเป็นผู้หญิงต้องรู้จักเปิดค่ะเปิดให้มันเนียนๆ
เออนั่นแหละ อ่ะเพราะฉะนั้น อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันเอาไปหากำไรพระครูบา อันนั้นเลยเดี๋ยวฉันส่งต่อให้เบสอ่ะโอเคไหม
โอ้
แล้วเดี๋ยวให้เธอไปดูซิข้อมือใคร
ตายแล้ว แม่ทุกวันเนี้ย
ข้อมือใครค่ะ
หาคนแค่แบบ good morning ทำอะไรอยู่ good night เนี่ยยังไม่มีเลย แม่แม่หนูไปหาข้อมือคนยากกว่าหาคน good morning อีก
ไม่แล้วทำไมทุกคนต้องคิดว่าหนูชอบปอนก่อนด้วยอะไม่ได้ชอบ
มันคือการโปรยค่ะ
โอ
แบบช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าหน่อยได้ไหมอย่างเงี้ย
้ย พี่ยศหนุยไม่ได้ชอบปอนก่อนค่ะ โอ้ยไม่ได้ปากแข็งค่ะ
มันก็คือการ
ชอบ รักแหละรู้
เออ
ไม่ได้ชอบโอ้ย
แต่เอากำไรคนมีตั้งเยอะแยะเอาให้พี่ปอน
เออให้ปอ
ไม่ใช่ช่วงนั้นนุ้ยไปช่วยเขาทำวิทยา
เป็นหนูหนูก็คิด ถ้าผู้ชายให้อ่ะ
ฉันไปช่วยเขาทำวิทยานิพนธ์
แต่แล้วแม่ช่วยเขาทำไม
ฉันก็เลยเจอเขาก็เขาเป็นเพื่อนฉัน
เราไม่จำเป็นต้องช่วยเพื่อนทุกคนแม่วิทยาพลมันปวดหัว
ฉันเป็นคนเด
เวลา เวลาใครให้หนูช่วยหนูแบบไปทำเองค่ะไปจ้างเนาะ
โอ้ยไม่ได้เป็นแผนค่ะไม่ได้เป็นแผน
มันปวดหัว
โอ้ยไม่มีใครเข้าข้างฉันเลย ไม่มีใครเข้าข้างฉันเลยไม่
ไม่ชอบแต่มีใจ
ไม่ไม่ชอบแต่มีใจ
มีใจแล้วให้ให้อย่างเงี้ยให้มีใจ
ใช่มีใจ
ถ้ามีผู้ชายเอากำไรมาให้หนูอ่ะหนูจะถามแม่แม่
เธอมันเป็นกำไรพระ
อ่าถ้ามีผู้ชายกำไรพาให้หนูแล้วหนูแบบแม่ทำไมเขาถึงให้หนูอ่ะไปมีตั้งหลายคนแม่จะคิดว่าเขาชอบหนู
เขาคงอยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแกมั้ง
แปลว่าเขาชอบหนูปะ
ไม่ใช่เขาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เขาเป็นห่วงปะ
เขาเห็นว่าแกทำงานหนัก เขาอยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแก
ยังไม่ใช่อีกเหรอ
ไม่ใช่
แล้วต้องให้อะไรถึงแปลว่าชอบ
ก็ดอกไม้ประตูจากการดีไซน์ต้นไม้ใหญ่ไหมล่ะ
ตังค์ตังค์
มันเบสิก
อุ๊ย
พ่อแต่ถ้าเกิดมีคนให้อันกำไรพระหนูหนูคงแบบ Amazing เหมือนกันนะ
เธอเธอเธอคุณผู้ชมบอกว่าฉันเล่นของจ้ะ
เพราะว่า ก็ว่าไม่ได้นะคะเพราะพี่ปอนดีมาก
อืม
ใช่
จริงเนาะหาไหนได้บ้าง
หาไม่ได้แล้ว
หนูยังถามแม่อยู่เลยว่าแม่ ครอบครัวพี่ปอนน่ะมีเหลือๆวัยยี่สิบไปปลาย หรือสามสิบ
ไม่เม่
เพื่อนเพื่อน
อ่ะประกาศตรงนี้เลยมีใครบุคลิกปอนไหม ประกาศไว้เลยอบอุ่นใจดี
ตระกูล ตระกูลแม่เนี่ยตระกูลพี่ปอนและตระกูลแม่เนี่ยมีไหมคะวัยแบบยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดสามสิบ
ไม่มีแล้วมีลูกมีเมียหมดแล้วอ่ะ
จบละ
เอาที่เลิกกันแล้วก็มีนะ
ไม่มีพ่อ
พี่พลพลอ่ะไม่มีหรอ
หมดแล้ว นี่ไงพี่พลพลก็ทรงเดียวกับปอนเลย
ทุบเบ้าทิ้ง
ใจดีอบอุ่น take care
เออ
คนนี้นี่คือแบบ ไมโครเวฟนะทุกคน พี่พระพลน่ะ
ต้องนี่ ถ้าอยากได้พี่พลพลต้องจ้างไปเล่นอะไรนะที่พี่พี่สาเล่าให้ฟังอ่ะ
ใจอะไรคอนเสิร์ต
จ้างเล่นคอนเสิร์ตที่บ้าน
เธอเธอความรักของเขาเกิดขึ้นจากการดีลธุรกิจจ้ะเธอ
เขาเขาชอบพี่พลพลพี่สาวปะ
นี่
พี่สาวพี่สา
ไม่ได้ชอบ
พี่สาวพี่ละสาไอพี่เขยพี่ละสา
ชอบพี่พลพล ชอบก็เลยจ้างให้ไปเล่นที่บ้านแล้วเลยได้เจอกัน
อ่า เอ
หนูจะจ้างนักร้องคนไหนดีนะมาเล่นที่บ้านหนู
อ อ่าทุกคนไหนขอขอโหวตหน่อยสิ
เช็คประวัตินิดนึง
อ๋อต้องเช็คก่อนใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องเช็คหรอกไม่ต้องเช็คหรอกเราลองคบคบกันไปก่อน ถ้าใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็บ๊ายบาย
ไม่แล้วเขามีแฟนอยู่แล้วเหรอแม่
เอาไม่เอาสิเราก็ต้องแบบ
แต่ตอนนั้นพี่พลพลโสดไง
ใช่
เออทำไมพี่พลพลโสดได้ไงอ่ะ ไม่โสดแต่ว่าสักพักโสด
ไม่แต่ว่ามีก็มีคบคุยอยู่อะไร
การคบคุยนี่ถือว่าโสดไหมคะ
แล้วแต่คนแม่ผู้ชายบางคนก็นับผู้ชายบางคนก็ไม่นับ
เขาจะเขา
คุยก็คือคุยคบก็คบอย่างนี้
ตั้มว่าลาไปไหน อ๋อเหรอ
ผู้ชายเขาจะนับเขาจะมีความคิดแปลก
พี่ พี่กุ้งพี่พี่พลพลมีพี่กุ้ง บอกว่าแสดงความคิดถึงค่ะ
ฮะ
ๆพี่
กุ้งพาเที่ยวและเลี้ยวไปกิน
พี่พลพลออกไปก่อนอ๋อขอบคุณครับ
คิดถึงครับคิดถึงครับ
อ่ะคิดถึงครับไหนหันมาสิ
ใช่ ไม่พี่พลพลคิดอยู่ว่ากุ้งไหน
โอเค
สวัสดีครับ
เราถอยเขาไม่ได้แล้วใช่ไหม
ถอยให้เขาไหมอุ๊ยคุณหนูนาขอบคุณนะคะอุ๊ยดอกกุหลาบอุ๊ยอุ๊ยเกินไปแล้วแสดงว่าชอบ
ข้างหลังข้างหลัง
ชอบคอนเทนต์ในเรื่องของราวความรักของพี่พลพลและพี่ละสา
ใช่ หนูยังชอบเลย
โอ้ เธอ พี่พี่พี่หนูนาพอแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่เขาให้เราก็รับสิ
ขอบ อ๋อเหรอขอบคุณค่ะ โอ้สี่สิบแล้วเฮ้ยสี่สิบเอ็ดแล้ว
เออ
เฮ้ย
บ้าบอคนดูเรื่องราวเราเยอะเนาะ
ตายแล้วพอแล้วขอบคุณค่ะ
ดูกันเยอะเชียว
ไม่มีที่ไม่มีที่จอด
ฉันรู้นะว่าแอบแคปหน้าจอกันไว้น่ะ
แล้วยังไงแล้วยังไง
แล้วพรุ่งนี้มันจะเป็นข่าวในเรื่องไหนกันนะ มันต้องมีสักเรื่องแหละที่คุยวันนี้ เตรียมตัวเลยถ้าหนูโดนนะแม่ไม่ต้องพาหนูไปกินข้าวอีกนะ
ไม่เป็นไรแม่ดูแลหนูเลย
โอเค
ทั้งชีวิต ไปจนกว่าหนูจะมีหลัว อุ๊ยอะไรอ่ะอควาเรียม
ก็คือถ้าหนูแต่งงานแม่ต้องขึ้นไปพูดเวทีอะ ว่าขอเชิญแม่พกาและพ่อจรัญค่ะ
เต็มแล้ว
โอเคโอเค
เบนมันได้แต่งงานแล้วเว้ย
เฮ้ย สักที ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะและก็น้องอควาเรียมเมื่อสักครู่นะคะ เหมาะสมมากใช่มีปลาด้วย
ไม่ใส่ก็
เหมาะสมมากคู่นี้มากยิ่งกว่ากิ่งทองใบหยก
แม่ลูกใช่ปะ
ใครจ้าที่รัก หุยมาอีกแล้ว
แต่รูปแต่รูปแต่รูปพี่นุ้ยอะน้องระดา ก็คือเรียบร้อยมากนะ
ก็คือน้องระดา
คือไม่เป็นแบบเบสอะ
น้องระดาก็คือได้พ่ออุ๊ยตัวเอง
ขอบคุณค่ะ ใช่ลูกสาวเรียบร้อยเฉยของพี่นุ้ยอะ
ก็เหมือนพ่อเขาไง ขอพี่บาสไลน์อะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ
อะไรอ่ะ ไลน์
ไลฟ์ไลฟ์กับ
ไลฟ์อ๋อ
เบสไม่ค่อยไลฟ์อะเนี่ยเนี่ยแม่นุ้ยบอกให้ไลฟ์
ทำไมอ่ะ ไลฟ์น่ารักจังเลย
หนูไม่รู้หนูจะพูดเรื่องอะไรวันนานๆมาที
ก็ไม่มีอะไรเลย
พ่อรู้ป่ะปกติหนูไลฟ์ร้องเพลงนะพ่อหนูร้องเพลงเพราะนะ
จริงเหรอ
ฮะ
จริง
ฮะ
เวลาไลฟ์แบบหนูจะพูดไม่ได้หนูจะไม่รู้พูด
มันมีโปรแกรม auto-tune ด้วยเหรอ
อ๋อ
พี่พร
หนูใช้ไมโครโฟน
<laughs>
ไมโครโฟนที่
ราคา
auto-tune ได้ค่ะ
ราคาหลักพันไง
อ๋อ
มันจะเสียงไม่ชัด
ฮะ
มันจะไม่ชัด
มันไม่ โฟร์ เค พอมันแค่แบบว่า Full เอช ดี
อ่
อ๋อ
เสียงมันก็เลยอาจจะดูฟังได้รอบที่แล้วหนูไลฟ์หนูร้องเพลงฉับเพราะหนูไม่รู้จะคุยอะไรหนูร้องแต่เพลง
า แล้วเหรอร้องปกติจะร้องเพลงอะไรเป็นประจำ
หนูร้องไปเรื่อยไปเปื่อยเลยแต่เป็นเป็นเพลงผู้หญิง เพราะว่าจะได้คีย์ไงแม่
ค่ะ อ๋อคีย์เราอย่างเงี้ยเหรอ
ผู้ชายมันคีย์ไม่ได้
เราก็เป็นเพลงผู้ชายแล้วคีย์เราก็ได้นะมีไหมพ่อ
ทำไม่เป็น ไม่เราต้องคีย์ต่ำเนาะถ้าเราร้องเพลงผู้ชายอะ
แล้วก็ร้องเสียง octave ต่ำ
ออฟเต็ดคืออะไรอะ
ฟังโลโพให้เธอเรียกเงี้ยพ่อ
ใช่ใช่
ฉันคนเดียวรักใครนี่ดูคีย์เหรอนี่ดูคีย์เหรอ
ไม่ได้
ได้ได้
ฉันฉัน
รักใครแล้วรักปะหู
เดี๋ยวจิ้นนุ้ยเบส แม่ลูกเหรอ
แม่หรือเราจะเป็นแบบว่าสายยูริเหรอ อ้าวดูดิถ้าเราต้องจูบกันนะแม่ แม่คิดดูดิแม่
มึงต้องจูบกันด้วยเหรอ
เอ้า ถ้าคนจิ้นไงแม่ก็ดูดิถ้าเราต้องหอมแก้มกันนะแม่
เห็นใจเขาน้อยเธอเจ้าค่ะ
แม่
โอ๊ย
บ้าเอ้ย แม่รู้ปะหนูว่าหนูโสดนานแม่หนูเคยคิดด้วยว่าหรือ
หรือจริงเบส
ผู้หญิง
ผู้หญิงใช่
หนูเคยคิด
จริงเบส
หรือผู้ชายถ้าแบบดวงเราอ่ะมันได้แต่ผู้ชายไม่ดีอ่ะหรือเราต้องมองผู้หญิงวะหนูเคยคิด
ลองนะแม่ว่าน่าจะได้นะเบส
หนูเคยคิดจริงแม่เพราะว่าแบบไม่ไม่เจอคนดีเลยผู้ชายอ่ะ ไม่ใช่ว่าผู้ชายไม่ดีไม่เออ
มัน ไม่ดีนะไม่ใช่นะไม่ได้นะ
แต่เราอ่ะแต่เราอ่ะไม่เจอเองเรา
ห้ามคิดมากนะดูช่องนี้ต้องคิดเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ
เออ เราอ่ะ
ห้ามตีความนะ
เราไม่มีวาสนาได้เจอคนดีประมาณนี้
เพราะเราเป็นคนตื้นทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะ
เออ
นุ้ยและเบสเป็นคนตื้นเป็นเหมือนหนังสือที่เปิดมาปุ๊บก็คือเจอบทสรุปเลยเข้าใจป่ะ อย่าคิดลึกนะ
เราแบบไม่มีวาสนาได้เจอผู้ชายดีๆแน่เลยหรือเราจะชอบผู้หญิงดีหนูเคยคิด จริง แม่อันนี้เรื่องจริงเลยหนูเคยคิดว่า นี่มันจะเป็นไปได้ไหม
หรือ
เนี่ย
หรือจะไปแนวแบบว่าเป็นพี่หล่อไหม
ไม่ส่วนตัวชอบผู้หญิงชอบคนสวยอยู่แล้วไง
อ้าวเหรอ
ใช่ก็เลยแบบ รักผู้หญิง
หรือ พ่อ
หืม
ครับ
ไม่ต้องกินไหม ทุกคน ไปโรงเรียนสนุกค่ะ
ไม่เป็นไรวนลงมาก่อน
ฮะ
อ๋อที่มันเต็มขนาดนั้นเหรอพ่อ
เต็ม
พ่อแล้วข้างล่างอ่ะข้างล่างที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ที่จอดอ่ะพ่อไม่มีหรอ
มันเป็นวันศุกร์ปะศุกร์
ไม่มีเต็มหมด
งั้นเราไปไหว้พระก่อนไหมพ่อ
โจะฮะ
ตรงนี้ว่าง
ไหน
ได้เหรอ
แต่ว่าต้องต้องต้องลงก่อนนะ
ตรงเสาอะเหรอคะ
เราต้องลงก่อนเพราะมันแคบมาก
พ่อได้ป่าวะ
พ่อแต่
กำลัง
เราก็ไปจอดตรงอื่นก็ได้นะพ่อ
พ่อเราไม่ต้องกินอันนี้ก็ได้นะไปที่อื่นก็ได้นะชิงซิมอีเลยไปพ่อไป
ใช่
พ่อ
ไปกินน้ำแข็งใสก็ได้
พ่อไปกินชาน้ำแข็งใส่ไปพ่อเชื่อหนูไป ไปเลยไปเลย
แต่รถพ่อขูดรถพ่อเพิ่งออกมาใหม่
พ่อไปเถอะ พ่อ
ไปไปไปแต่ว่า
ไปไปไป บอกน้องเขาว่าไม่เป็นไรละค่ะ
ตอนนี้จะถอย
อ๋อคันนี้จะออก
น้องเดี๋ยว
เขาจะออก
โอเค
อ่ะโอ๊ยโอ๊ยอ่ะได้เลย
วาสนาคนจะได้กิน
โอเค เออ เมื่อเราจะยอมแพ้เนาะ
ใช่โอ้ยหรือหนูต้องยอมแพ้นะหนูถึงจะได้เจอความรักโอเคหนูยอมแพ้แล้วหนูไม่ตามหาแล้วหนูจะไม่อะไรแล้ว คุยเจอ
โอ้ย
ทางนั้นไม่ออกทางนั้นไม่ออกเหรอฮะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆนะ
อ๋อแกขยับให้
พ่อแต่มันแคบมากนะตรงเนี้ย
อ๋อขยับ
พ่อเราล้มเลิกเหอะ
รถพ่อจะขูดปะเนี่ย
ได้ได้ละได้ละ
เขาขยับให้เรา
จริงเหรอ
ขอบคุณครับ
โอ้ยตายน้ำใจคนไทยนะคะขอบคุณนะคะทุกคน
เออหนูต้องลงก่อนไหมพ่อ
ได้ได้ได้ลงได้
ประตูพ่อมันเลื่อนได้หรอมันติดเสาปะ
ลงได้เลื่อนได้เลื่อนได้
เฮ้ยหรือจะเชียร์ที่คำพร
ฮะ
เชียร์ที่คำพรไหมชอบไหมชอบเชียร์ที่คำพรไหม
พี่เชียร์สวยเอ้ยหนูหนู รู้พ่อหนูเคยเล่นละครกับพี่เชียร์หนูเจอตั้งแต่เด็ก
อ๋ออุ๊ย เจอตั้งแต่เด็กเลย มีคุณคุณผู้ชมบอกว่าอยู่เป็นโสดดีแล้วลูกแต่จริงนะ
พี่เชียร์น่ารัก
พ่อได้เหรอพ่อไม่ได้แล้วเสา
เห็นไหมบอกแล้วพ่อมันติดเสา
ได้แล้วได้แล้วขอบคุณครับ น้องจ๋า
ถึงแล้ว
จ้ะ
อย่าไปกินบิงซู
หนูก็เลยไม่ได้ฟังหล่อเลยเลยขนาดหนูมานั่งรถพ่อหนูยังไม่ได้ฟังหล่อเลยเลย หนูไปดูคอนเสิร์ตหนูจะได้
พ่อบอกว่า
ก็ไลฟ์ก็ไลฟ์อยู่
ฟังไหมเนี่ย
ก็ไลฟ์อยู่ก็ฟังได้พ่อ ถึงแล้วตัวเองมากินบิงซูกันค่ะทุกคน โสดก็ดีจริงๆดีสิอยากไปไหนก็ได้ไปเนาะพี่ละสาเนาะไม่ต้องรอใครเนาะ
อะไร
โสดอะดีไม่ไปไหนก็ได้ไม่ต้องรอใคร
ใช่หนูกำลังคิดแล้วถ้าหนูมีแฟนหนูต้องคิดถึงแม่นุ้ยแน่ๆเลย
เออแล้วแม่ก็จะไปเกาะเป็นกอขอคอหนูดิ
หนูก็จะไม่ได้มา
ใช่ป่ะพี่ละสา เธอก็จะไม่ได้มาแล้วเออฉันก็ต้องไปหาเธอที่หลังบ้าน
ไปเราก็โสดไปเลยค่ะ
ยังไม่อิ่ม ค่ะเพราะว่าเรามีกระเพาะอีกกระเพาะหนึ่งสำหรับกระเพาะของหวานนะคะทุกคน
มันอร่อยมากเลยนะแม่ฮันนี่โทสอ่ะ
ใช่
อาจจะอยู่อ่ะ
ใช่แม่โสดวันนี้แม่โสดเพราะว่าพ่อไปที่นครจ้ะ พ่อไปดูงานกับทางมหาลัยจุฬา
สวัสดี
ขอบคุณนะคะพี่
แม่เคยมาเดินปะเนี่ยห้างเนี่ย
เดิน แม่ถึงรู้ว่าตรงนี้มี
อ๋อ หนูไม่ค่อยเดินอเวนิวเลย
น้อง after ไง สวัสดีค่ะ
บ้านหนูไม่อยู่แถวนี้
น้องเบสโบ๊ทไปเตะบอลกับยัง
กลับแล้วไปเตะที่นาราที่วาด
นาราที่ว่าโอ้ใต้เลยเหรอ
ใช่ เขาเชิญไปเตะ
รถเยอะมากเพราะว่าน่าจะเป็นวันศุกร์ค่ะ ตัวเองชั้นเดียวเองนะพ่อ อ๋อพ่อปวดเข่า
อุ้ยน้องน่ารักจัง ชอบเด็กผู้หญิง
เธอมันกดติดไหมอ่ะ
ขอบ
อ๋อเขา ติดละ ที่ไหนคะ
อ้าวเราไม่ลงด้วยกันเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อก็ลงได้พ่อมีขานะ อุ้ย อุ้ย รีบเจ็บค่ะที่รักษาขอบคุณค่ะ
แม่รู้ด้วยเหรออยู่ชั้นสอง
ใช่ฉันเคยมาแล้วฉันบอกแล้วว่าฉันมาแล้ว
เออใช่ใช่ใช่ลืมลืมลืม เน็ตมันจะหลุดไป
อยู่ทางไหนคะอารีค่ะ เห็นจ้ะเห็นอะไรในจอคืออะไรอ่ะ เชิญค่ะพี่สา
เก่งค่ะ
นี่นี่ นี่
เฮ้ยบ้าบอมาแล้วเจอเลยของแท้อ่ะแม่ นั่งไหนดีนั่งนอกปะล่ะ
นั่งข้างนอกก็ได้ ได้ไหมข้างในหรือตัวตัวนู้นไหมคะพี่สาเนาะเบอร์หกเนาะ สี่ค่ะสี่ นั่นน่ะสิ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
อยู่อเวนิวแถวอารีจ้ะตัวเอง ทุกคน มากินบิงซูค่ะ
แม่ต้องไปสั่งเคาน์เตอร์
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวแม่ไปสั่งเคาน์เตอร์ อ่ะ
ฮันนี่โทส
โอ๊ย น้องเบสน่ารัก
ไม่มีเพื่อนเลยอยู่แต่กับแม่เนี่ย
ดีแล้ว ปลอดภัย
ใช่ พี่นุ้ยอ่ะคอยดูความปลอดภัยให้เบสตลอดเลยเมื่อวานอ่ะ ก็สะกิดเบสอยู่นั่นแหละว่าอะไร ผู้ชายมองผู้ชายมองหลบ อย่าไปยืนตรงนั้นเดี๋ยวเขาก็รวบเธอหรอกอย่างเงี้ย ใครจะรวบหนูถ้าหนูหายตัวไปคงเป็นข่าวอยู่ดีเขาไม่รวบหรอก
ไม่ไม่ไม่ คือเข้าใจไหมว่าตรงนั้นอาจจะมีคนที่แบบว่าเขาก็แบบดื่มอะไรอย่างงี้ไงเข้าใจปะเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่แบบจะทำไม่ดีแต่ว่าเราต้องเป็นฝ่ายดูแลตัวเองเข้าใจไหมเราก็ต้องแบบหูหูตาแบบว่า วุบวุบวุบนิดนึงอย่างนี้เธอเข้าใจใช่ไหมว่าแบบ เอ๊ะคนนี้เขาจะเข้ามายังไงนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็อาจจะแบบว่ามีอาการแบบมึนๆนิดนึงเมาเมานิดนึงอย่างไง
แต่หนูไม่ค่อยระวังนะ
โอ้อันนี้ไม่มองใครเลย ทำไมวันนี้ใส่เสื้อสีเขียว อยากใส่ค่ะ อุ้ยเธอเราจะบาปกรรมไหมให้พี่รักษาไปเอาน้ำมาให้
พี่ล่าสากินอะไรอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ไม่กินเหรอ
อยากกิน honey toast แล้วก็บิงซู
honey toast เย่เย่
และฉันที่ใช้พ่อและเธอเธอเธอบอกเธอจะเลี้ยงไปเลี้ยง
แต่หนูไปกับพ่อ
ไปเลี้ยงพ่อกัน พี่รักษาห้ามค่ะ ไม่ได้นะคะ ให้มาสั่งอย่างเดียวค่ะ
อะไรนะคะ
สวัสดีค่ะ
แม่ honey toast อันไหนนะ
honey toast คืนนี้สี่ค่ะ
สี่ท่านนะคะนั่งเป็นโต๊ะเบอร์หก
เบอร์หกจ้า
มี member ด้วยไหมคะ
ไม่มีค่ะ แม่มีปะ
ไม่มีจ้า
เอา honey toast ค่ะ
รับไปใช้ปกติเลยไหมคะ
ค่ะใช้ปกติค่ะ
ใช่
แม่เอาอะไร
นี่ไงบิงซูอันนี้มาหรือจะเอาไหน
อ่าตัวชาไทยอยู่เลยนะจะเป็นตัวชาไทยนะ
ดูได้หมด
ฮะ
ตัวแนะนำจะ